ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดวิดีโอที่ Khao Yai กันนะคะ คือน้องหลับเนี่ย นางชื่อว่า ชื่ออะไรดีนะ ชื่อแซนเดียนะคะ คือนางมาเที่ยวแวะเที่ยว Khao Yai นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนมานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วจะมาเปลี่ยนชุดให้นางแล้วก็จะมาดูแลนางหนึ่งวัน ป้อนนมให้นางนะคะ ดูสินางน่าจิ้มลิ้มมากเลยนาง ชื่อน้องแซนดี้นะคะแซนดี้งั้นเราไปดูบรรยากาศตอนมากันเลยจ้า
นี่นะคะก็คือบรรยากาศอยู่บนรถคือนางนอนหลับสบายมากเลย ดูสิหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยค่ะ คือนางหลับตลอดทางเลยจ้า
550 meters, 450 meters. I'm gonna miss this.
นี่นะคะคือชุดที่น้องจะต้องใส่ในวันนี้ เป็นไง ก็จะออกเป็นแมนหน่อยนะคะ หน้าตาบ้องแบวมากเลยหลับแบบจริงจังมาก เดี๋ยวจะให้ดู body นางด้วยนะคะว่านางมีแผงหน้าท้องด้วยนะ โอเค แต่ว่าไม่มีขากล้องตั้งกล้องนะคะ ก็เลยต้องถ่ายแบบนี้ทีละนิดทีละนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดู body น้องกันเลยจ้า นี่นะคะคือโฉมหน้าของนางและ body ของนาง นางมีแผงหน้าอกด้วย เห็นไหมมีสะดือจุ่นด้วย แต่นางไม่มีเพศนะคะ นี่คือแขนขาของนาง นางหายใจได้นะคะ นางหายใจได้ กดตรงไหนเอ่ย มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ นางหายใจดูพุงนางนะคะ พุบกระพุบอยู่เนี่ย นางหายใจดูท้องนาง นี่เห็นไหมนาง คือพุงนางนิ่มมากนะคะ คือเนื้อยาง นางก็นิ่มนางเป็นงาน ADG นะคะ ไม่ใช่งานรีบอร์นนะคะ ADG เป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่น่าเล่นและเป็นคนที่หลงไหลใน ADG มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดให้นางดีกว่าดู body นางไปแล้วนะคะ นี่คือผม ดูพุง ดูพุง ดูพุงค่ะ ดูพุง ดูเสียงนางหายใจ ดูเสียงได้ยินเสียงไหมคะ โอเค ไปใส่เสื้อผ้าให้นางกันค่ะ นี่ชุดใหม่ของหนู เป็นผู้ชายก็ได้นะจ๊ะ เป็นไงล่ะ หายใจฮึบฮับฮึบฮับ ดูพุงป่องเลย พุงป่องเลย ยังไม่ได้กินนมเลยพุงป่องแล้ว ดูห่มผ้าให้ โอเค กินนมกันจ้า ดูนางกินนมแล้วค่ะ โอเค ห่มผ้าให้นอนหลับฝันดีนะคะ เปิดกล่องดนตรีให้ด้วย โอเค Good night baby.